ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอม
โอ๊ย นี่แกดูเป็น10 รอบแล้วนะ ก็ยังจะตกใจที่เดิมอยู่นั่นแหละ โอ๊ยฉันว่าพวกแกสองคนเนี่ยเลิกดูแล้วก็มาช่วยฉันคิดดีกว่าว่า ใครอะ แอบเข้ามาถ่ายคลิปในบ้านของเรา
แกว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอะ
จะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่สำคัญหรอก ไม่ต้องไปวิเคราะห์ตรงนั้นหรอก
สมมุติว่าถ้าเป็นผู้ชาย แล้วจะมีผู้ชายที่ไหนรู้ว่าบ้านเรามีผีอะ
เออ
พ่อหมอไง ใช่ละท่าทางดูมีพิรุธด้วยอะ
นี่ พ่อหมออะเขามีสต็อกผีของเขาแน่นอยู่แล้วนะ เขาจะมาถ่ายของเราทำไม โอ้ยสมองนี่มีไว้ขั้นหูอย่างเดียวหรือไงวะแกเนี่ยฮะ
สุมหัวทำอะไรกันอยู่จ้าสาว
พวกเรากำลังนั่งดูคลิปป้อมอยู่อะแล้วก็คิดว่าใครเป็นคนแอบเข้ามาถ่ายคลิปในบ้านเราอะ
ๆแถบเนี้ยเราก็แทบไม่รู้จักใครเลย คิดไปก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนทำอย่าคิดให้เสียเวลาเลย ฉันหิวข้าวแล้วอะไปทานข้าวกันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวฉันไปอุ่นให้ละกัน
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวฉันจะไปอุ่นให้พวกแกเองนะ พวกแกนั่งเมากันไปเลยนะ
โอ้ตาย
เดี๋ยวฉันทำให้เอง
โอ้ตายโอ้ตาย โอ้ตายโอ้ตาย นี่แค่อยากไปอุ่นกับข้าวให้นะ
ทำเพลง เอาใจเพื่อน อารมณ์ดีแบบเนี้ย เพิ่งคุยกับผู้ชายชัวร์
Confirm
สุด ความรักเนี่ย ทำให้แกมีความสุขถึงขนาดทำเพลงได้ตลอดเวลาเลยเหรอ
มันมากกว่าความสุขอีก ความรักเนี่ยนะทำให้เกิดพลังพิเศษ ที่แม้แต่ตัวเราเอง ก็ไม่มีวันหยั่งถึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวฉันจะสาธยายให้ฟังว่า พลังแห่งความรัก มันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ทำให้คนที่อยู่กันคนละซีกโลก นั่งเครื่องบินข้ามฟ้า มาหาคนรัก ทำให้คนใช้เวลาทั้งชีวิต ในการสกัดภูเขา เพื่อทำบันไดให้คนรักลงมาจากเขาได้อย่างสะดวก ทำให้เวลาที่จับมือกัน จะอบอุ่นไปถึงหัวใจ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมจับมือคุณได้ครับ
นั่นดิ
ทำให้รู้สึกร้อนใจ นอนไม่หลับ ฝันร้าย เวลาที่คนรักของเราเจ็บป่วย
ผี Khun Phee อย่าเป็นอะไรนะ อย่าเป็นอะไรนะ
แล้วก็ทำให้ เราคิดถึงคนรักตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะอยู่มุมไหนของโลก
เอาเฮ้ย
นี่ ทั้งที่เราอยู่กับคุณแดนเทพ แต่ทำไมเราถึงได้คิดถึง Khun Phee ตลอดเวลาแบบนี้นะ
และพลังแห่งความรัก ทำให้เรารู้สึกและทำอะไรได้อีกมากมาย ที่ฉันสาธยายตลอดชีวิตก็ไม่หมด แต่ถ้าพวกแก รู้สึกอย่างที่ฉันว่ากับใครสักคนหนึ่ง ให้มั่นใจได้เลย ว่านั่นคือความรัก
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริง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 
จริง
ทำไมแกต้องเครียดขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นั่นดิ เป็นไรอ่ะ
โอเคเปล่า
ฉันปวดหัว ขอตัวก่อนนะ
เอาไม่กินข้าวแล้วเหรอ
เออกินข้าวดิจะได้กินยา
จี
จี
พวกแก จะฟังเรื่อง พลังแห่งความรักต่อหรือเปล่าอ่ะ
ไม่อ่ะกินเถอะ
ฉันเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ยสุด
กินนะกินกิน พูดมาเยอะแล้ว
โอน เงิน คืน ไป ให้ แล้วนะ คะ เซ็งแทนที่จะได้เงินใช้ วันนี้ยังไม่เช็คกล้องวงจรปิดเลยนี่นะ เช็คหน่อยดีกว่าเผื่อมีช่องทางหาเงินใช้ได้บ้าง เฮ้ย ละออนี่ ละออจริงๆด้วยอ่ะ Khun Phee มานี่เหรอคะ ถึงบ้านยังคะ ยังเหรอคะงั้นดีเลยค่ะ Khun Phee ก่อนจะเข้าบ้านแวะมาหาคุณน้องที่บ้านก่อนได้ไหมคะ คุณน้องมีอะไรจะให้ดูค่ะรับรองเด็ด ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยไปไหนนะดึกดื่นป่านนี้แล้วเนี่ยยังไม่กลับอ่ะหนีเที่ยววะเนี่ยตาก็ไม่ค่อยจะดีเดินชนนู่นชนนี่ทำไงวะเนี่ย เฮ้ยเสียเงินอีก โอ้โหกลับดึกทำไมไม่โทรบอกเนี่ยฮะ รู้เปล่าโทรไปเป็นสิบสิบรอบเนี่ยไม่รับสายฮะผัวจ๋าเป็นห่วงเมียจ๋ามากรู้เปล่า ฮะ
เป็นห่วงเหรอ
เอ้ย
เหรอ
นี่ ห่วงใช่ไหม เป็นห่วงใช่ไหม เป็นห่วงเหรอเป็นห่วงเหรอเป็นห่วง
ขอบคุณคุณน้องมากเลยนะคะที่ทำให้ Khun Phee รู้ความจริง พอถึงบ้าน Khun Phee จัดเต็มซ้อมมันซะน่วมเลย ต่อไปเนี้ยจะไม่ให้มันได้ย่างกรายออกจากบ้านอีกแล้ว
ละออออกจากบ้านไม่ได้ งั้นก็แสดงว่ามาช่วยผีพวกนี้ไม่ได้แล้วอะเซ ถ้าอย่างนั้น เราก็ควรจะหาหมอผีมาปราบผีพวกนี้ให้หายแค้นซะเลย
สั่งตัวเองคอยเตือนให้รู้ตัวอยู่ ห้ามตัวเองวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้ง ไม่มีสิทธิ์จะคิด
ขอให้คุณมีความสุขกับ
รักเธอ เลย อาจจะเคย
ความรักของคุณนะครับ
ได้เคียงข้างไม่มีทางจะได้หัวใจ บอกตัวเองวันหนึ่งก็ต้องสิ้นสุด หยุดตัวเงที่จะไม่ต้องเจ็บช้ำถึงรู้สึกกับเธอมากเพียงใด เก็บเอาไว้ทุกถ้อยคำจดจำไว้ในใจคนเดียวอยากตะโกนให้ดังเพียงใด เก็บมันไว้ภายในใจเรื่อยไป อย่างนี้ ฟ้าและดินเท่านั้นรู้ดี ว่าคนคนนี้รักเธอเพียงใด อยากตะโกนให้มันดังๆว่ายังมีคนรักเธอ สุดหัวใจ แค่ไม่เคยจะพูดมันไป คำรักที่เธอ ไม่เคยฟัง ใจยังไงก็เป็นได้แค่คนอื่น แต่ว่าใจก็ยังยืนยันจะรักเธอหมดเลยทั้งหัวใจ จะพูดไปก็คงยากได้บอก
ผมรักคุณนะคุณเจ
ใจ
ผมรักคุณ
โอนให้ดังเพียง
ผมรักคุณ
เก็บมันไว้ภายในใจเรื่อยไป อย่างนี้ ฟ้าและดินเท่านั้นรู้ดี ว่าคนคนนี้รักเธอเพียงใด อยากตะโกนให้มันดังๆ